สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาชม ราชาแห่งไม้ใบสีดำนะคะ นั่นคือบอนดำแบล็คเมจิกนะคะ ตอนนี้ต้นแม่เขาออกดอกแล้วเพื่อนๆจะสังเกตนะคะ มุมโน้นเนี่ยค่ะ ตรงสีเหลืองๆนะคะ ตรงซอกใบของใบสุดท้ายเนี่ยมีดอกของบอนดำแบล็คเมจิกนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่แม่ดอลล่าปลูกบอนดำแบล็คเมจิกแล้วก็ได้ดูดอกเขาด้วยนะคะ ตื่นเต้นเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่หลงเสน่ห์ความ มืดดำความเข้มขลัง ของใบไม้นะคะ บอนดำแบล็คเมจิกเนี่ยตอบโจทย์ได้เลยนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะเพื่อนๆเลี้ยงง่ายมาก เลี้ยงง่ายจริงๆนะคะเพื่อนๆ เลี้ยงใส่กระถางก็ได้ เลี้ยงใส่ ลงดินก็งามค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วใบของเขาเนี่ยเป็นใบโตๆรูปหัวใจ นะคะเพื่อนๆ ยิ่งเวลาได้แดดเนี่ย เขายิ่งดำสนิทเลยนะคะ ดำดำแบบ ดำจริงๆนะคะ ดำแบบสวยเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าพาไปดูดอกของเขาใกล้ๆนะคะ ครั้งแรกในชีวิตที่เห็นดอกบอนดำแบล็คเมจิกนะคะ เซอร์ไพรส์ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ คือดอกของบอนดำแบล็คเมจิกนะคะเพื่อนๆ แม่ดอลล่าคาดว่าข้างในกระเป๋าตรงนี้นะคะ จะมีเมล็ดของเขานะคะ น่าจะมีเมล็ดนะคะ เมื่อมีดอกก็ย่อมมีเมล็ด คาดว่าอย่างนั้นนะคะ แม่ดอลล่า search ในอินเทอร์เน็ต ก็ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับ การให้ดอกของบอนดำแบล็คเมจิกนะคะ ก็มีแต่วิธีการเลี้ยงวิธีการปลูกนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้แม่ดอลล่าก็คาดเดาว่าเขาก็จะเหมือนกับ บอน บอนสี บอนสีนะคะ สามารถที่จะ ตัดดอกของเขาเนี่ยเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้เมื่อเมื่อเขาแก่เต็มที่นะคะ ก็มาลุ้นกันว่าข้างในนั้นจะเป็นเมล็ดหรือเป็นอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ ทรงดอกของเขา เป็นปลายยาวขึ้นนะคะเพื่อนๆสวยงามนะคะ เป็นกระเปาะ แล้วก็ดอกนี่ออกตามซอกใบนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะออกอย่างนี้เลย ออกแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยงามนะคะ แล้วเขาก็คงจะมีน้ำหวานนะคะ เพราะเพราะ มีผึ้งชนิดหนึ่งนะคะ มาเกาะตาม กลีบใบของเขานะคะ เกาะจนสุดกลีบเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ อายุต้น นี้ก็ประมาณ หกเจ็ด เดือน เจ็ดแปด เดือนค่ะ เพราะว่าแม่ดอลล่าปลูก ต้นนี้ลงเข่งเนี่ยเดือนตุลานะคะ พี่เขาเอากล้ามาให้นี่เดือนกันยาปีที่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ ขยายพันธุ์จากหน่อจากไหลของเขาเนี่ยได้เยอะแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ แค่เข่งเดียวเนี่ยหน่อไหลของเขาได้ สามสิบ สามสิบหน่อขึ้นนะคะ เป็นต้นไม้ที่ เหมาะสำหรับเมืองไทยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เขาชอบแดดนะคะ เมืองไทยก็ส่วนมาก ก็จะมีแดดตลอดทั้งปีนะคะเพื่อน นี่ค่ะ ลักษณะของใบนะคะ ทั้งหลังใบ ทั้งหน้าใบนะคะ มีความสวยงาม ใบใหญ่นะคะ ยิ่งเราปลูกรวมๆกันเนี่ย เวลาเขาแผ่ใบออกกว้างเต็มพื้นที่เนี่ยแบบ สะกดทุกสายตาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าจะพาไปดูมุม สวนหย่อมหน้าห้องนะคะ ที่ ปลูกบอนดำลงเข่งแล้วก็ลงดินนะคะ ตรงนั้นคือ เขาอยู่ในช่วงระยะของการเจริญเติบโต ใบเขาจะใหญ่นะคะ ก้านจะยาว ทรงสวยค่ะ นี่ค่ะ ถึงระยะที่ให้ดอกนะคะ ปลายของดอกของเขานี่ค่ะเพื่อน จะมีสีดำๆนะคะ ช่วงปลายแล้วก็ กลีบดอกเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนวลๆนะคะเพื่อนสวยค่ะ ส่วนกระเปาะนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ ก้านก็เป็นสีม่วงค่ะเพื่อน หนึ่งต้นน่าจะมีหนึ่งดอกนะคะ คิดว่าอย่างนั้น นี่ค่ะโคนต้นนะคะ หน่อไหลก็จะออกไปทั่วเลยค่ะ เวลาตัด ตัดไหลนี่แม่ดอลล่า <coughs> ถ้าเขาทอดยอดอย่างนี้นะคะ ทอดยอดยาวอย่างนี้แม่ดอลล่าก็จะตัด ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เหลือ เหลือส่วนไหลที่ติดลำต้นไว้นะคะ แล้วก็ให้เขาเกิดรากก็จะเกิดหน่อแบบนี้ได้อีกนะคะเพื่อนๆ คือไหลหนึ่งเนี่ยเราขยายพันธุ์ได้ได้หลายหลายชุดอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเกิดหน่อขึ้นนะคะ เราก็แยกหน่อออกนะคะ หน่อดกค่ะ เลี้ยงง่ายนะคะ สวยงาม อลังการค่ะ อลังการงานสร้างมากเลยนะคะ เนี่ยสองเข่งแดงนี้ก็แยกจากต้นนี้นะคะ เป็นหน่อ เป็นหน่อที่เกิดจากต้นนี้แล้วก็แยกไปใส่เข่งนะคะ ก็ สองเข่งนี้ก็ตั้งแม่ได้แล้วค่ะ อืม นี่ค่ะเพื่อนด้านในของเขาจะเป็น ลักษณะที่เป็นยาวๆ อ่า เกสรของเขานะคะ จะเป็นยาวๆนะคะเพื่อนนี่ค่ะ ด้านในนะคะ ก็จะเหมือนดอกบอนสีนะคะเพื่อนๆ เหมือนดอกบอนสี เหมือนกันเลยค่ะ นะคะ มีกลิ่นไหม ไม่มีกลิ่นค่ะเพื่อนๆ ไม่มีกลิ่น โอ้ ดีใจค่ะ ได้ชมดอกเขาด้วยค่ะ <laughs> เพิ่งเลี้ยงครั้งแรกก็เห็นทั้งลักษณะของใบลำต้นแล้วก็ดอกของเขานะคะ แล้วก็การแยกหน่อแยกไหลนะคะ คุ้มเลยค่ะ ตั้งแม่ครั้งเดียวคุ้มเลย ได้ดูทุกสเต็ปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ดอลล่าจะพาไปดูมุมสวนหย่อมค่ะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ บอนดำแบล็คเมจิกนะคะ ต้นแรกเนี่ยค่ะ ต้นแรกนี่เอาลงดินนะคะ สองต้นข้างในคือปลูกใส่เข่ง ตอนนี้คือสวยงามมากเลยนะคะ ช่วงบ่ายเขาจะสวยกว่านี้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาได้ได้รับแดดช่วงบ่ายนะคะ ใบของเขาจะดำนะคะ ใบรูปหัวใจสีดำแบบดำจนแบบ ตะลึงนะคะ คนปลูกยังตะลึงเลยค่ะ นะคะ ดำสวยจริงๆนะคะเพื่อนๆ ไม่มีบ่อ ไม่มีสระน้ำ ไม่มีที่แฉะๆ บอนดำแบล็คเมจิกสามารถปลูกใส่เข่งได้ค่ะ สำคัญที่การให้น้ำนะคะ ให้น้ำช่วงเช้าๆ ให้จนล้นกระถางเลยนะคะเพื่อนๆ ให้จนล้นเข่งเลยสักสามครั้งนะคะ ดินเขาก็จะชุ่มอยู่ตลอดเวลาค่ะ เนี่ยอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นอย่างนี้เลย การเกิดหน่อเกิดไหล ไม่แตกต่างจากการเอาลงดินเลยค่ะ ทั้งปลูกใส่เข่ง และลงกระถางนะคะเพื่อนๆ การเจริญเติบโตก็ไม่แตกต่างกันมาก เพียงแต่ถ้าเอาลงดินเนี่ย ทรงพุ่มของเขาจะเป็นทรงพุ่มกลมๆ อ่า กลมๆนะคะ แล้วก็ใบของเขาจะสั้นกว่าเอาลงเข่งนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีหลายรุ่นนะคะ หลายรุ่นที่แม่ดอลล่าปลูกไว้ เพราะว่าต้นแม่ต้นแรกที่ออกดอกนั้น เขาให้หน่อให้ไหลดกมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดกจริงๆนะคะ ต้นนี้คือการเอาลงดินค่ะ เนี่ย สวยค่ะ ใบใหญ่นะคะ การให้ปุ๋ยก็ให้ปุ๋ยคอกนะคะ เดือนละครั้งก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ให้รอบโคนต้นนะคะ ถ้าเอาลงดินก็ ขุดรอบๆโคนต้นของเขานะคะ วัดออกมาสักคืบหนึ่งนะคะ แล้วก็ขุดเป็นร่องนะคะ แล้วก็เอาปุ๋ยคอกนี่หย่อนลงไป เสร็จแล้วก็เอาหน้าดินนี้กลบนะคะ เวลาเรารดน้ำ ปุ๋ยคอกก็จะไม่กระชอกนะคะ เขาก็ จะโดนน้ำที่เรารดลงไปเนี่ยนำพา อินทรีย์วัตถุในปุ๋ยนั้นซึมลงไปใต้ดินให้ราก ของบอนดำรากของไม้ใบของเราเนี่ย ได้กินอย่างอิ่มหนำสำราญเขาก็จะโตเร็วนะคะเพื่อนดู ก้านใบของเขาจะสั้นนะคะ ใบจะใหญ่สวยงาม การแตกหน่อแตกไหลก็ ดกเหมือนกับการปลูกใส่เข่งนะคะเพื่อนนี่ค่ะ เวลาเราจะขยายพันธุ์เราก็ตัดนะคะ ตัด ตรงข้อของเขาอย่างนี้ค่ะเพื่อน นี่ค่ะหนึ่งข้อก็เหมือนจะตั้งแม่ได้เลยนะคะเพื่อนเพราะว่า เขาก็จะแตกไหลเพิ่ม เพิ่มมาตามข้อนี่ค่ะหนึ่งสองนั่นค่ะ นู่นเหมือนกันค่ะ กอโน้นนะคะนี่นี่นี่กอนี้นะคะ ก็จะได้ไหลตามข้อเพิ่มเข้ามาอีกนะคะสองฝั่งสามฝั่งนะคะ โอ้เยอะแยะมากมายค่ะ ขยายพันธุ์ไม่รู้จบนะคะถ้าเพื่อนๆอยากปลูกเล่นๆนะคะตั้งแม่แค่ต้นเดียวค่ะ แล้วเพื่อนๆก็จะได้ดงบอนนะคะ <laughs> ภายใน ห้าถึงหก เดือนนะคะเพราะว่าเขาจะเกิดไหลให้ ได้เร็วเหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยสวยงามค่ะ หามุม ที่ มีพื้นที่นิดหนึ่งนะคะเพื่อให้ ถ้าจะเอาลงดินนะคะเพื่อให้หน่อให้ไหลของเขาเนี่ย เจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะแต่ถ้าไม่มีพื้นที่ปลูกใส่เข่งก็ตั้งมุมไหนก็ได้ค่ะที่มีแสงแดดนะคะ แค่นั้นก็สามารถที่จะ เลี้ยงบอนดำแบล็คเมจิก ได้สวยงามแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ก็สรุปได้ว่า ตั้งแม่นะคะแม่ดอลล่าเอา ต้นแม่ของบอนดำแบล็คเมจิกหน่อแรกเนี่ย ลงเข่งลงกระถางช่วงเดือนตุลานะคะแล้วเขาก็ให้ดอก ช่วงเดือนพฤษภาของปีถัดมาก็ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนนะคะเราก็จะได้ชมดอกของเขานะคะ ดอกของเขาออกตามซอกใบค่ะ นะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชม ราชาแห่งไม้ใบสีดำนะคะ คือบอนดำแบล็คเมจิกนะคะ ที่ออกดอก ได้สวยสดงดงามนะคะเพื่อนๆ ครั้งแรกที่แม่ดอลล่าเห็นดอกของบอนดำแบล็คเมจิกนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาชมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ